ข่าวต่อไป เป็นข่าวที่ ชี้ให้เห็นว่า หญิงลำบากเป็นยังไง คำว่าหญิงลำบาก ได้กลายเป็น คำ ไม่น้อยไม่ได้ด้อยค่าหรือน้อยไปกว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจ คือคำพูดของ คุณผู้หญิงคนนี้ สิริวัณวลี ที่พยายามจะบอกกับสังคมว่าเขาก็ลำบากนะ ปรากฏกลายเป็นไวรัล ระบาดไปทั่ว ทุก หน่วยงานนะครับ ว่าเธอลำบากจริงเหรอ วันนี้คนที่ รับใช้หญิงลำบาก ได้ปรากฏหลักฐาน ว่า กำลังจะได้ดิบได้ดีกัน คือการ รับใช้ เบื้องบนที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องของความจงรักภักดีนั้น มันมีผลประโยชน์ ที่แอบแฝง เพราะขณะนี้ ระบบ ที่ย้อนกลับไปสู่ราชาธิปไตยนั้น มันก็เหมือนกับสมัยอยุธยา นั้น คนที่อยู่ ในโครงสร้างส่วนบน ก็มีอำนาจออกตั๋วช้าง ทั้งๆที่อยู่ในระบบที่เราเรียกว่าประชาธิปไตย เราจึงมีตั๋วช้าง ตำรวจ ตั๋วช้างทหาร ตั๋วช้างปลัดกระทรวงถึงตั๋วช้างพระ คนที่ออกตั๋วช้าง ใครที่ใกล้ชิดกับคนที่ออกตั๋วช้าง ก็คือ คนใกล้ชิดที่ คนออกตั๋วช้างรัก เมื่ออำนาจไปรวมศูนย์อยู่ที่กษัตริย์ ลูกหลานกษัตริย์คนไหนที่ กษัตริย์รักคนนั้นก็จะได้รับ ทรัพย์สินการเอาอกเอาใจอย่างมโหฬาร นี่คือที่มาของสิ่งที่เรียกว่าหญิงลำบาก นี่คือที่มาของ หลักฐาน การเรี่ยรายเงินในวันเกิด ของสิริวัณวลี ความอื้อฉาวของจดหมาย ของเลขา กองทัพไทย นะครับ ความอื้อฉาวนี้ ที่ระบุชัดเจน เลขากองทัพไทยทำหนังสือไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้เข้าเฝ้าและจัดเตรียมเงินเช็คแคชเชียร์เช็คเงินสด แคชเชียร์เช็คไปถวายด้วย นี่คือการ ทุจริตที่ปปช.ก็ทำเป็นไม่เห็น องค์กรต่อต้านการทุจริตก็ทำเป็นไม่เห็น มันไม่ใช่แค่นั้นสิครับ วันนี้เห็นชัดว่าใครต้องการได้ประโยชน์นั้น ใครต้องการได้ตั๋วช้างรัฐมนตรี ใครต้องการได้ตั๋วช้างตำแหน่งต่างๆ ก็ต้องทำงานตัวนี้ แล้วก็ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวครับต้องทำแล้วทำอีก ดังนั้นชีวิตหญิงลำบาก จึงแตกต่างกับชีวิต อีกอันหนึ่งซึ่งผมอยากให้ท่านเห็นก็คือ สิริวัณวลีนั้นใครก็รู้ว่า เป็นลูกที่เกิดจาก นางยุวธิดา ภาพนี้ท่านจะเห็นนะครับ ภาพของคุณจักรีวัฒน์ลูกของนางยุวธิดาที่เกิดกับร10ลูกผู้ชาย4คนนี่1คนในนั้น ที่ท่านดูสภาพแล้วจะเห็นเรื่องความแตกต่างกันอย่างยิ่ง อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าหญิงอีกคนหนึ่งเป็นธรรมดานี่เป็นรูปแบบ ที่จะทำให้เราเห็นความเป็นจริงว่า เชื้อเจ้า ที่ ถ้าเกิดการพังทลายแล้วชีวิตจะเหมือนกันอย่างนี้ครับ มีแต่เชื้อ แต่วันนี้ยังไม่พังทลายก็เห็นความแตกต่างระหว่างพี่กับน้อง ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าพี่เป็นยังไงผมไม่อธิบายในเวลานี้ท่านไปเปิดดูคลิปได้ นะครับ คลิปที่ผมนำมาถ่ายทอดสดๆโดยไม่ได้ตกแต่ง มีผู้คนเปิดเข้าไปชมกันมากมายครับความในใจของ ลูกชายร10ที่ถูกทิ้งอยู่ที่อเมริกา ไปเปิดดูในคลิป Sunai TV นะครับ ผมไม่ได้ตัดแต่งอะไรของเธอเลย แต่ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้ ในภาคของหญิงลำบาก หรือสิริวัณวลีนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการ กระทำที่จงคลึ้มมาก ในการบีบบังคับทหารไปบีบบังคับตำรวจ ให้เอาเงินไป ถวายให้เนื่องในวันเกิดของสิริวัณวลี ผมนึกบอกว่าการอยากได้ตั๋วช้าง นะครับ ต้องทำแล้วทำอีก แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นพิสูจน์กันว่าคนคนหนึ่งที่ผมจะบอกกับท่าน ตามภาพฉากนี้ คือ นางแป้ง นะครับ ที่เราเรียกกันว่า มาดามแป้ง นายกสมาคมฟุตบอล หรือ ที่รู้จักชื่อเธอ ในนามสกุลล่ำซำ คนคนนี้ ทำการ คงจะจำกันได้ว่า เคยออกมาเป็นตัวแทนราชสำนักในการปฏิเสธ ว่า หลังจากที่ วังต้องการจะผูกขาดวัคซีนในนามของ สยามไบโอไซเอนซ์แล้วล้มเหลว คุณแป้งคนนี้ก็ออกมาปฏิเสธว่าโรงงาน วัคซีนนั้น ไม่ใช่กษัตริย์จะผลิตขาย แต่ว่ารับแค่รับจ้างการผลิต ซึ่งผมก็ตอบโต้ไปแล้วนะครับว่าของจริงนั้นน่ะ ถ้าไม่ใช่โรงงานที่กษัตริย์จะทำทำไมประยุทธ์ถึงต้องให้600 ล้าน แสดงให้เห็นชัดเจนว่าบริษัทแอสตราเซเนกามีสิทธิพิเศษ เนื่องจากเป็นสิทธิพิเศษที่วังจะเป็นผู้ผลิตแล้วมันเกิดความล้มเหลวขึ้น เธอก็เลยออกมาปฏิเสธ วันนี้มีข่าวว่า ประยุทธ์ ที่เธอทำงานใกล้ชิดกับวัง ผัวเธอก็เป็นอดีต อธิบดีกรมราชทัณฑ์ตอนที่จะปล่อยคุณก้อย เธอก็ไปจัดหาซื้อบริการคุณก้อยดี นะครับ คุณนวลพันธ์ร่ำซำคนนี้ จึงมีบทบาท ทำมาหากินกับธุรกิจของกลุ่มทุนของวัง ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้า หรือว่าเป็นกิจการอื่นๆเธอเป็นสายตระกูลล่ำซำ ก็มีทุนสำรองมีทุน เยอะอยู่แล้วล่ะนะครับเธอก็เป็นคนรวยผมไม่ได้ไปว่าอะไรเธอ เธอก็ทำมาหากินไปแต่วันนี้มันเป็นภาพสะท้อนที่ต้องนำมาพูดก็คือว่าการโหนวังเนี่ยมันได้รับผลตอบแทน เกินค่า ก็ประยุทธ์โหนวัง ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีประสิทธิภาพโดยปล้นอำนาจเข้ามา ลูกหลานก็ได้ร่ำรวย ตัวเองเป็นนายกก็มีทรัพย์สินมากมายแต่ว่าไม่ต้องแสดงทรัพย์ปปช.ก็ไม่กล้าทำอะไร กกต.องค์กรอิสระก็ต้องสยบหมดเห็นไหมครับ ดังนั้น มันคุ้มไหมล่ะ คุ้มสำหรับ สิ่งที่คุณทำแต่แน่นอนนะไม่คุ้มกับในสายตาประชาชนเพราะ นั่นคือความเลวร้ายในสายตาประชาชนนั่นคือความเลวร้ายในสายตาความเป็นจริง ความถูกต้องเป็นธรรม แต่วันนี้ ผลประโยชน์เฉพาะหน้าเหล่านี้ กำลังล่อใจ คุณนวลพันธ์ล่ำซำ ก็บริการ เต็มที่ ผัวของเธอ ที่เป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์พอเกษียณก็มาเป็นรองราชเลขา ตัวเธอก็ได้ ผลประโยชน์อื่นๆตามมาอีก วันนี้การจัดงาน ดนตรีเพื่อที่จะ ในวันเกิดของสิริวัณวลีแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดไปถวายของชัดๆอย่างในรูปที่ท่านเห็นเนี่ย มันบอกเลยว่า มีนัยยะสำคัญ สิ่งตอบแทนที่เธอจะได้อันที่หนึ่งขณะนี้นะ ไอ้ของเก่าๆที่เห็นแล้วอีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ ในทางการเมืองประยุทธ์ก็จะสนับสนุนให้ลงผู้ว่าราชการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เธอก็ปฏิเสธว่าโอ้ยดิฉันไม่ได้สนใจทางการเมือง แต่ เชื่อขนมกินกันแล้วกันอาจจะได้เป็นผู้ว่ากทมหรือเปล่ายังยาก แต่เป็นแคนดิเดตนี่ไม่ยากได้ลงแน่ ถ้าเธอเซเยส แต่ขณะนี้รอคิวรัฐมนตรีครับ ซึ่งประยุทธ์ก็คงจะต้องประเคนให้ ถ้าตั๋วช้าง มีการส่งผ่านสิริวัณวลีขึ้นไป นี่คือชีวิตของพี่น้องคนไทยเรานะครับ วันนี้มีการทำประวัติของเธอครับ กับเครื่องแต่งตัวของเธอแสดงความร่ำรวย กระเป๋าแต่ละใบ ใบนี้ก็200,000 กว่าบาท ใบต่อไปก็600,000 กว่าบาทอันนี้เป็นภาพเดี๋ยวจะเซิร์ชให้ท่านดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ เธอก็ action แสดงตัวเพราะเธออย่างว่าก็เห่อเหิมนะ เห่อเหิม คนรวยนี่ครับ ก็อยากจะโชว์เนื้อโชว์ตัว ใบต่อไปนี้เป็น ล้านบาท ท่านดูนะครับใบต่อไปนี่ 1.5 ล้านนี่เขาเก็บรายละเอียดมาหมด 1.5 ล้าน 1.6 ล้าน 1.8 ล้าน รวมเบ็ดเสร็จและเฉพาะค่ากระเป๋าของเธอนั้น เฉพาะค่ากระเป๋าอย่างเดียวนะ นาฬิกาเครื่องประดับนี่4นี่ครับ อ่ะท่านก็ว่าไปมันจะ เธอจะรวยเท่าไหร่ก็เรื่องของเธอผมไม่ได้ว่าอะไร แต่ผมกำลังจะบอกว่า นี่คือที่มา ของการ เฝ้ารับใช้ เพราะค่าตอบแทนมันเกินคุ้มในความรู้สึกของเขา นะครับ มันไม่ใช่เท่านั้นครับถ้ามีคนเดียวไม่เป็นไรแต่วันนี้ มันเป็นเครือข่าย และเครือข่ายเหล่านี้เอาผลประโยชน์ไปจากประชาชนด้วย ประชาชนก็ยิ่งทุกข์ยาก คนเหล่านี้ก็สูบเลือดเนื้อจากประชาชน ส่งผ่านตั๋วช้างไปสูบเลือดเนื้อกันได้อีก อีกคนหนึ่ง ที่ เรารู้อยู่แล้ว แต่วันนี้ เอามารวบรวมให้เห็นถึงกลไก ในเวลาที่หมูแพงในเวลาที่คนเลือดตาแทบกระเด็นทุกข์ยากกันทั้งแผ่นดิน คนเหล่านี้ก็เสวยสุขกัน ไม่มีหยุด วันเกิดของสิริวัณวลี นอกจากทหารใช้อำนาจ บีบตำรวจเอาเงินไปถวายแล้ว พวกขี้ข้าสายต่างๆก็ต้อนรับกัน นี่คือ อีกภาพหนึ่งของที่โรงแรม ศรีพันวา เป็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ ไอ้บุคคลที่ไปนั่งคุกเข่า นี่คือหญิงลำบากนะ นายปลาวาน เจ้าของกิจการ ดูภาพเซิร์ชไปเรื่อยๆครับ ครอบครัว ก็จงรักภักดีสิครับไม่จงรักภักดีได้ยังไงล่ะครับ ก็ที่ดินศรีพันวานั่น ก็ถูกร้องเรียนว่าเป็นที่ป่าสงวน ข้อเท็จจริงก็เป็นอย่างนั้นก็อยู่ได้ ได้สิทธิพิเศษ การร้องเรียนต่างๆก็ไม่มีผลอะไรครับ และที่สำคัญ ไอ้เจ้าศรีพันวานี่ก็ ไปกู้เงินของประชาชนครับกู้เงินของคนงาน วันนี้สำนักงานประกันสังคมก็เจ๊ง กิจการมันก็เจ๊งครับ แต่สำนักงานประกันสังคมดันไปซื้อหุ้นก็คือพูดง่ายๆดูดเอาเงินไป ถามว่าทำไมถึงดูดเอาเงินไปได้อ้าว ก็ใกล้ชิดผู้ใหญ่ขนาดนี้จะดูดไม่ได้ได้ยังไง ท่านจะเห็นนะครับ ใกล้ชิดกับประยุทธ์ ไอ้ประยุทธ์ก็ต้องใกล้ชิด นี่คือเครือข่ายของสิ่งที่ผมบอกเลวร้าย มากกว่าที่เราคิดครับ การรัฐประหารได้สร้างความเลวร้ายเกินกว่าที่เราคิดมาก คือกำลังสร้างอาณาจักร ย้อนกลับไปสู่ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คนอย่าง คนพวกนี้ที่แสดงความจงรักภักดี ก็แน่นอนครับ ก็เพราะตัวได้ประโยชน์ทุกอย่าง คุณวีระสมความคิดไปร้องเรียน ก็ทำอะไรไม่ได้ บอกที่ดินที่ทำโรงแรมนั้นน่ะเป็นที่ป่าสงวน ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็จะทำได้ยังไงล่ะ ท่านก็เห็นเอง คุณวีระก็บอกว่าร้องสอบศรีพันวาลุกป่า เจ้าของถ่ายภาพกับคนสำคัญทำให้เจ้าหน้าที่รัฐเกรงใจ นี่ครับรูปของคุณวีระสมความคิด ในประเทศก็พูดได้เท่านี้ ถ่ายกับใครล่ะ กับบุคคลสำคัญ ก็ถ่ายกับคุณประยุทธ์นี่ไง ก็ถ่ายกับสิริวัณวลีนี่ไง ก็มีความใกล้ชิด กับสิริวัณวลีเพราะเป็นบุคคลที่ ใครก็รู้ภายในว่ากษัตริย์รักมาก ขออะไรก็ได้ทั้งนั้น ดังนั้นสิ่งที่ เธอเป็นอยู่ก็เลยได้รับการ ปูนบำเหน็จ จากผู้คนมากมายในรูปของความจงรักภักดีที่เราเห็นแต่แท้จริงก็คือการหาผลประโยชน์ ก็ขนาดเป็นคนร่ำคนรวยจนขนาดนี้ ได้รับอุบัติเหตุ ในหลวงยังใช้ ทรัพย์สินไปดูแลให้อีกในฐานะเป็นคนไข้ ส่วนพระองค์อ๋อแน่นอนครับ คำว่าคนไข้ ในพระบรมราชานุเคราะห์ โรงพยาบาลที่ดูแลนั้นก็เก็บตังค์ไม่ได้ครับ ส่วนจะเก็บตังค์กับวังได้หรือเปล่าผมไม่รู้ ถ้าเก็บไม่ได้เอาเงินภาษีจากใครอ่ะก็เงินภาษีประชาชนนะที่เป็นค่าโรงพยาบาลแทนที่จะดูแลคนยากคนจนก็ต้องไปดูแลคนเหล่านี้ครับ นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่า ระบบที่มันย้อนกลับเช่นนี้เนี่ย มันกำลัง ทำ เกิดให้เกิดสิ่งเลวร้ายเกินกว่าที่เราคิดครับ